วันแม่ณเดชน์ได้ทำอะไรบ้างคะเมื่อเช้านี้นะคะ
ครับผมก็เมื่อเช้านะครับก็บอกรักแม่ไปแล้วครับอาจจะไม่บอกรักแม่โดยตรงแต่แค่บอกว่าสุขสันต์วันแม่อะไรอย่างนี้ฮะก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับวันแม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นคนดีของแม่นะครับผมแล้วก็ ขออวยพรให้กับคุณแม่ของทุกคนด้วยแล้วกันฮะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับผมอ่า
ค่ะ
เอ่อพระคุ้มครองครับเอ่อมีเงินทองไหลมาเทมาครับผม
เอาอีกแล้วไหลมาเทมาอีกแล้ว แล้วก็ความรู้สึกประทับใจอะไรที่เกาหลีบ้างคะเนี่ย
เกาหลีสนุกครับทุกคนที่ไปด้วยกันน่ารักมากครับนั่นคือความประทับใจที่ตรงนี้
ค่ะ หมายถึงว่าอะไรของเกาหลีที่ณเดชน์ประทับใจที่สุด
อาหารฮะอาหารที่เกาหลีเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับผมอร่อยมากๆนะกินกลับมาอ้วนเลยครับ
เนี่ยเหรอคะอ้วนยังไม่อ้วนนะคะ
อ้วน อ้วนมากเลยนะตอนนี้ฮะ
เออค่ะ
อืม
แล้วจะฝากอะไรถึงณเดชน์เวิลด์อีกไหมคะ
ก็ฝากถึงว่าคิดถึงทุกคนครับดูแลสุขภาพด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปครับ
ถ่ายเป็นคลิปเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว